ปิ้ง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทำยังไงคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะมะม๊าพาแซ่บวันนี้นะคะ เราอยู่ที่ Paris Emily in Paris เราอยู่ไอเฟลนะคะ ก็เพิ่งมาถึงกัน แล้วก็บ่ายนี้เราก็ออกมาเดินเล่นนะคะ บริเวณตูเอเฟลนะคะ บรรยากาศคนเยอะแยะเลย แล้วก็ บรรยากาศของตูเอเฟล เวลานี้ไม่เหมือน 5-6 ที่ม้ากับป๊าเคยมา เพราะว่ามีการทำรั้วกระจกใสนะคะ รอบรอบตูเอเฟลแล้วก็ช่วงนี้จะมีการตระเตรียมงานสำหรับวันที่ 14 ซึ่งเป็นวันชาติของฝรั่งเศสนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าไม่สามารถเข้าใกล้ตูเอเฟลได้เหมือนเมื่อก่อนแล้ว แล้วก็มีประตูสกรีนแน่นหนามากนะคะ เดี๋ยวม้าก็จะให้ดูบรรยากาศนะคะ ตอนนี้ม้าอยู่ด้านหลังสวนป๊าสวนอะไรนะคะ What do they call here this park?
Champ de Mars.
ชองเดอมาสนะคะ ก็เป็น park ที่อยู่ด้านหลังนะคะ แล้วก็ให้ดูรอบๆนะคะ ก็บรรยากาศคนนั่งอาบแดดว่าได้ ซึ่งแดดก็ร้อนอยู่แล้วก็ มาคาดการณ์ผิดเพราะว่าตอนแรกเนี่ยสภาพภูมิอากาศเขาบอกว่าฝนมันจะตกที่ปารีสใช่ไหมคะ แล้วพอมาถึงโรงแรมเนี่ยม้าก็ไม่ได้เอา พวกแว่นกันแดดอะไรออกมาเพราะว่าเห็นอากาศมันครึ้มๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยกลายเป็นว่าพอมาเดินมาแล้วแดดแรงมาก ตอนนี้เหงื่อซึมๆแล้วนะคะ ก็จะเห็นบรรยากาศของสวนฝั่งนี้ แล้วก็สวนอีกด้านหนึ่งก็จะมีคนนั่งกัน มีร่มเงานะคะ แล้วก็ข้างหลังเรา เป็นวิวที่คิดถึงมาก เป็นวิวที่คิดถึงมากเลยค่ะไหนดูสิคะไหน Ninie มาทำอะไรที่นี่คะ ดูก่อนดูก่อน มองไปที่ป๊าป๊าก่อน Ninie มาทำอะไรคะ Ninie มาทำอะไรที่นี่คะ Ninie มาทำอะไรที่ปารีสบอกก่อน Ninie มาเจอใคร Ninie จะมาเจอใคร ไหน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 คุยกันก่อนคุยกันก่อน Ninie จะมาเจอใครคะ Ninie จะมาเจอเพื่อนใช่ไหม ชื่ออะไรคะอะไรคะ เพื่อนชื่ออะไรคะไหนบอกก่อนบอกก่อน เพื่อนชื่ออะไร เพื่อนชื่ออะไรเพื่อนชื่อมินนี่ใช่ไหม นี่จะมาเจอเพื่อนที่มินนี่ใช่ไหมค่ะ ก็นี่ไหน มินนี่มาดูหน่อยไหนมินนี่มาดูหน่อย No. No ไม่เอา ก็ เป้าหมายนะคะก็คือทริปนี้ที่มาปารีสก็คือจะพา Ninie ไปเจอเพื่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาตามกันดูอีกทีนะคะว่า Ninie เพื่อน ชื่ออะไรที่ไหนยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวฝากติดตามมะม๊าพาแซ่บด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศของเมืองปารีสกันอีกนะคะว่า ม้ากับป๊าแล้วก็ Ninie เนี่ยจะพาไปที่ไหนนะคะ ซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นการเบิกฤกษ์เนาะการมาถึงปารีสด้วยวิวของตูเอเฟลแล้วเดี๋ยวอย่าลืมติดตามมะม๊าพาแซ่บนะคะ บ๊ายบาย à bientôt.